สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะเวลา หกนาฬิกาสิบนาที ตอนนี้พี่อยู่หน้าเขาหลวงสุโขทัยแล้วนะคะ ก็เอ่อเดี๋ยวเจ้าหน้าที่จะเปิดให้ขึ้นแปดโมง ตอนนี้ก็เพิ่งตื่นเลยจะไป อาบน้ำล้างหน้าแปรงฟันก่อนแล้วเดี๋ยว ค่อยไปดูบรรยากาศข้างในกันว่าเป็นยังไง บ๊ายบาย บายทำไมอ่ะ เดี๋ยวก็เจอกันอีกไหม เพื่อนๆพร้อมไม่พร้อม อ่ะแล้วไม่ตอบอ่ะ พร้อมไหมเนี่ย
คุยไหมต้องคุยต้องพูดไหม
อะไรวะ กูถามว่ามึงพร้อมกันไหม
พร้อมจ้า
เพื่อนไม่เล่นด้วยค่ะ งง งง งง
สิบห้าบาท
กินข้าวเติมพลังก่อนไปขึ้นเขานะคะ มาด้วยกันก็ยังต้อง social distance หรอ ดูดิ มีการนั่งเว้นระยะห่างอะ
แต่ว่าตอนนอนในรถนี่คือแบบจะจูบปากกันอยู่แล้ว
อยู่ในรถอะเออ สวัสดีอีกรอบ ตอนนี้นะคะ เวลา อ้าวกล้องไม่โฟกัสเฉย ตอนนี้นะคะทุกคนแปดโมง แปดนาทีปะเนี่ย เป๊ะมาก กำลังเริ่มเดินแล้วนะคะ มาดูกันว่าเราจะใช้เวลากี่ชั่วโมง สิ
มึงกดปิดแล้วก็เปิดเข้าไป
ความเป็นจริงได้เริ่มขึ้นแล้วนะคะทุกคน เสียงหอบเริ่มมาแล้ว อันนี้เพิ่งเข้าสู่ช่วงกิโลแรกนะคะ ไปเลย ตอนนี้พวกเราได้อุปกรณ์คู่ใจกันมาคนละหนึ่งอัน ไม้ค้ำพระเอกของเรา ไปตั้งใจเดินต่อแล้วนะ เดี๋ยวถ่ายให้ดูเรื่อยๆจ้า
ทุกคนไทย
หน้าตาคนถึงจุดพักที่หนึ่ง กี่ร้อยเมตรละ
เจ็ดร้อยสามสิบ แปดสิบเจ็ดร้อยแปดสิบ
เจ็ดร้อยแปดสิบเมตรก็สภาพนี้แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่จุดพักสมพงษ์ค่ะ เหนื่อยไหม
ชิว ร้อนอย่างเดียว ทำไมมันที่มันดูแปลกๆวะโอ้โห
ไปไปกันต่อ นี่เพิ่งเห็นนะคะว่าเขามีเส้นทางแบบนี้บอก ตอนนี้เราอยู่ที่ประดู่ใหญ่ผ่านมาหนึ่งกิโลแล้วค่ะ น้องพิมพ์ไหวไหมน้องพิมพ์
น้องบอกให้สิไปเลย ไม่ต้องรอเรา ไม่ต้องห่วงเรา ก็ไปเลยสิ
ไม่ต้องห่วงฉัน
นู่น ไม่อยู่แล้ว
ทุกคน ตอนนี้เราประสบปัญหาบางอย่าง เราปวด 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 เดี๋ยว ระหว่างทางคือไม่มีป่าแบบที่จะเข้าไปเข้าห้องน้ำได้นะจ๊ะ ก็คือคนเดินผ่านไปมาเวอร์สุด แล้วฉันต้องอดทนต่อไปอีกนานแค่ไหน <sighs> เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะ ทุกคนตอนนี้เก้าโมงสิบกว่านาทีเพิ่งถึงนี่จ้า มอีหก อีเจ็ด อีแปด อีเก้า อีสิบ ดูเส้นทางที่ฉันต้องไปต่อ
คุ้มแล้ว ถึงที่พักแล้ว
ไปกันต่อครับทุกคน พิมพ์สู้สู้บีสู้ตาย ไอ้สี่เป็นควายหายไปไหนก็ไม่รู้ เออ
พลังควาย
สี่มันเป็นลูกศิษย์พี่ตูน มันไม่รอเพื่อนเลย มันไม่เห็นแม้แต่เงา
เราเป็นก้อยไง
เออ
เฮ้ยตรงนี้ก็แดงนะ เนี่ย
โอ้ เดี๋ยววันนี้ต้องกินยาแก้แพ้ ตอนนี้ฉันโดนแมงต่อยเต็มตัวไปหมดแล้วจ้าทุกคน เจอที่พักแล้วค่ะ
ไม่ใช่วิ่งไกล แต่มัน
อันนี้อะไรเนี่ย น้ำดินผามหาจุดเติมน้ำ อ๋อ อยู่ตรงนี้ แต่ตอนนี้มันแห้ง
อยู่นี่แล้ว ทาง
ปกติเขาจะมีน้ำให้เติมตรงนี้ แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำนะคะ น้ำแห้ง
น้ำดิบผอมค่ะ
เราถึงไหนแล้ว นี่แล้ว เออ ครึ่งแล้ว
เนี่ยเหรอ
เออ เพราะว่าเราต้องไปตรงนี้ไง ไปกางเต็นท์ โดนกัดจ้า ทั้งผึ้งทั้งแมงก็ไม่รู้ นี่ ตุ่มเต็มตัว
นี่ดูตรงหน้า
มีด้วยเหรอ
อืม อ่ะ
ใช่ ดูดิแมงหวี่แมงวันตอมเต็มไปหมด
ตรงแก้ม
เราจะไปจุดต่อไปแล้วค่ะ ไปกันค่ะ ตอนนี้คันมาก ไม่รู้โดนตัวอะไรกัดเยอะแยะ ชู่ๆ อันนี้คือไฟไหม้หรืออะไรอะทุกคนหรือฟ้าผ่าหรืออะไรเหรอ มันเห็นต้นไม้ไหม้ๆแบบนี้มาหลายต้นแล้วนะ ช่วงนี้เป็นทางลาดนะคะ ทางลาดที่ไม่ใช่ทางลู่นะคะ เฮ้ เล่นคนเดียวเด้อเหงา ยังไหวค่ะ คลิปนี้ถ้าเทียบกับภูสอยดาวถือว่าเรามีประสบการณ์แล้วเราสู้ตายเราเดินได้เราเรื่อยๆเหนื่อยก็พักค่ะทุกคน ไปต่อค่ะ ถึงจุดพักอีกแล้วค่ะทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่ชานเบิกไพรแล้วนะคะ ก็ไวเหมือนกันนะ เขาบอกว่าคุณเก่งมาก อีกหนึ่งกิโลเมตรจะถึงยอดเขาหลวงแล้วจ้า ตอนนี้ระยะทางที่ผ่านมา สองจุดเจ็ด ค่ะ ต่อไปไทรงามอีก สามร้อย เมตรจ้ะ Let's go ตอนนี้เราอยู่กับน้องพิมพ์สองคนตลอดทางเพราะว่าสีมันไม่เห็นเงามันเลย <laughs> ไม่เห็นแม้แต่ปลายผม ไม่รู้มันแอบวิ่งหรือเปล่า มันอาจจะไม่ได้เดิน ไปครับ ไปครับ ไปได้แล้วน้องพิมพ์ ระยะทางสะสม สาม กิโลเมตรแล้วจ้า ต่อไปปล่องนางนาค <laughs> สู้ๆเหมือนฟีลแบบว่าเดินเข้าสวนเอเดนมากทุกคน มีหมอกอยู่ด้านบน เหมือนเราเดินทะลุเข้าแบบป่าดงดิบ หนังอะไรสักเรื่อง จริงๆหมอกชัดมากเลยนะคะ แต่ไม่รู้ว่าในกล้องเห็นชัดหรือเปล่า อ้าว อันนี้เราถึงจุดพักอีกจุดหนึ่งพอดีเลย เห็นไหมคะ เนี่ยค่ะ มันมีต้นอะไรแบบนี้ก็ไม่รู้นะ ไม่รู้ว่าเขาเรียกว่าต้นอะไร ไม่ใช่ต้นปาล์มเนาะ ทำไมมันถึงมาขึ้นในป่าเนาะ ตอนนี้เราถึง ปล่องแวงนาคแล้วค่ะ ปล่องแวงนาค ระยะทางสะสม สามจุดสาม กิโล เราอยู่ตรงนั้นแล้ว อีก สองจุดเราจะถึงลานกลางเต็นท์แล้วนะคะ ระยะทาง สามจุดสาม กิโลนะคะ ต่อไปพญาแร่น แร่นอะไรล่ะ พญาแล่นเรือ ไปไปไป ทางลาดนี่หาไม่ได้ง่ายๆนะคะ ทางแบบนี้ต้องรีบเดิน go เจอพี่ลูกหาบเราพอดีเลยค่ะ กระเป๋าของเรา อีกสองร้อยเมตรจะถึงลานกลางเต็นท์แล้วจ้า ผู้พิชิตสองชั่วโมงกี่นาที
หกนาทีกับสี่สิบวิ
ส่วนเรา สามชั่วโมง ยี่สิบห้าลบ ยี่สิบสี่ลบแปดได้เท่าไหร่
ไอ้เหี้ยทำไมให้กูคิดตอนเนี้ย
สิบหก ยี่สิบสี่ลบแปด เราเดินไปสามชั่วโมงสิบหกนาทีทุกคนก็ไม่แย่นะ
นี่
อันนี้ตอนนี้
ขึ้นมาหนึ่งชั่วโมงกับ
สิบเอ็ดโมงจะครึ่ง หมอกอลังมาก
สวยมาก
แต่แค่อากาศไม่ค่อยเย็นเนาะ แต่หมอกอลัง
เมื่อคืนยี่สิบองศา
แล้วตรงนั้นก็จะเป็นเต็นท์ที่เขากางไว้ให้นะคะ
เฮ้ย กูเลือกเต็นท์ไว้แล้วนะ
อากาศดีมาก ถามว่าที่นี่ชิลกว่าภูสอยดาวเยอะเลย
จริง
จริง
จริงเหรอ
เดี๋ยว ไปไหนต่อ ค่อย ว่ากันเด้อบาย
ท้องฟ้ากว้างไกลจะเอาได้ไงมันไม่ได้หรอกเธอ ท้องทะเลสีครามจะเอาได้ไงมันไม่ได้หรอกเธอ มีชีวิตอีกมากมายจะทำอย่างไรจะอยู่ที่ไหนล่ะเธอ เธอจะเอาแต่ใจ มันไม่ได้หรอกเธอ